ทุกคนจะแบบโอ้โหทำไมประเทศไทยไม่ได้ไฟเซอร์มนุษย์ยังไม่ค่อยรู้จักกับเชื้อตัวนี้เยอะอย่างแรกเลยเนี่ยโควิดเป็นไวรัสค่ะมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันต้องเข้าไปอยู่ในเซลล์แปลได้ว่ายาฆ่ามันเนี่ยไม่มีหรอก ความใหม่ของเชื้อตัวนี้มันก็เลยยังทำให้เราไม่มีวิธีที่จะสร้างภูมิที่ป้องกันทุกสายพันธุ์ของเขาอะมันกลายอยู่เรื่อยๆถูกไหมคะพอมันกลายอยู่เรื่อยๆแล้วเราคิดว่าเราจะอยู่รอด เราจะฉีดวัคซีนอะไรฉีดไปทำไมคะ วัคซีนทั้ง3ตัว มันก็มีดีคนละอย่างถ้ามันมีให้เราเลือกถ้ามันมีให้เราเลือกเราก็เลือก แต่ถ้ามันไม่มีให้เราเลือกเราก็มาดูซิว่าอะไรจะเกิดปฏิกิริยากับเราบ้างแต่ว่าโอกาสที่มันจะเกิดเนี่ยเราต้องไปดูค่ะว่าเกิดขึ้นจริงหรือว่ามันเป็นเหมือนกับข่าวมันประโคมกันพอเราชั่งดูตรงนู้นเราก็มาชั่งว่าตกลงอัตราหรือโอกาสที่เราจะแพ้กับเราจะติดแล้วเราจะเอาไปแพร่ย่ายายอะไรมากกว่ากันโดยส่วนตัวหมอมองว่าอันหลังมากกว่าโอกาสที่เราจะเอาไปแพร่เพราะฉะนั้นคือเพื่อให้ลดความกลัวไงคะดังนั้นจึงผ่านด่านแรกให้ได้ว่าวัคซีนมีความจำเป็นข้อแรกเลยก็คือว่าอยู่ที่ช่วงอายุเราอาจจะเป็นปลอดภัยไม่เป็นอะไร แต่อย่าลืมนะว่ามันยังไม่เลิกกลายพันธุ์ค่ะถ้าเราดูรอบ3เนี่ยคนหนุ่มคนสาวเป็นเยอะอันนี้คือกลายพันธุ์แต่รอบแรกสบายมากเลยถ้าเราเป็นกลุ่มคนอายุสูงอันนี้ 100% ไวรัสตัวเนี้ยมันจะวุ่งปื๊ดลงไปในปอดแล้วไปกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาพูดง่ายๆคือว่ามันก็เลยจะแบบพังไปหมด ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลายพันธุ์แล้วเป็นผลกระทบต่อเราไหมคือถ้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งปวงแล้วจะได้ทำความเข้าใจว่า ฉีดเถอะติดเมื่อไหร่แย่เลย